เมื่อกี้ฟังอยู่ข้างล่างเห็นชัดกว่าตอนอยู่ข้างบนนะครับ คือ
<laughs> ค่ะ
ข้างบนพูดไปด้วยเนี่ยมันเหมือนมันจะเพลินไปแต่เมื่อกี้
<laughs>
รู้สึกเลยว่ามีหลายช็อตที่มันวูบขึ้นมา แล้วก็ต้องขอบคุณคุณเลยนะคุณหนิงใช่ไหมครับ
คุณหนิงค่ะคุณหนิงค่ะ
ชอบอุปมาผีกระสือมากเลยครับมัน
<laughs>
เห็นภาพชัด แล้วก็
เนี่ยค่ะพอทุกคนเราขึ้นมาคุยกันมันทำให้เกิดประโยชน์จริงๆนะคะหลายๆคนเห็นเลยค่ะ
ใช่ใช่ เป็นอุปมาที่แบบเรา เหมือนเป็นกระสือไปจริงๆโอเค
<laughs>
ครับขอบพระคุณครับก็รู้สึก ก็ได้ ระลึกกลับมาว่า ครับแค่
แต่มันก็เป็นไอ้นั่นเนี่ยค่อนข้างจะมันเป็นความจริงนะคนที่เข้าใจเนี่ยสามารถ ยกอุปมาได้เองคือไม่ต้องอ้างอิงไม่ต้องอ้างอิงอะไรเพราะว่าเป็นความเข้าใจแล้วก็ ยก คำหรือเหตุการณ์เนี่ยมาเป็นอุปมาอุปไมยเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ก็มันก็เหมือนกับว่ามันคุณสมบัติอะคุณสมบัติว่าถ้าใครรู้ตัวเป็นใครเข้าใจเนี่ยสามารถที่จะยกอะไรมาเป็นอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบได้เยอะมากเลย
ค่ะ
โอ้ใช่เลยครับหลวงพ่อเพราะว่าส่วนหนึ่งที่ผม ชอบอ่านเนี่ยเพราะผมว่า อุปมาที่พระพุทธเจ้าท่านใช้แต่ละอย่างเนี่ยคือมันคือผมว่าคนที่ใช้อุปมาได้เนี่ยเขาต้องเข้าใจแจ่มแจ้งมันถึงแบบว่าถึงจะยกอุปมามาให้คนอื่นเข้าใจได้แล้วกลยุทธ์ที่พระพุทธเจ้าท่านใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น อุปมาเลยทั้งนั้นเลยนะครับเพราะเข้าใจว่า
ใช่ใช่
เรื่องจิตเนี่ยมันไม่รู้จะสื่อยังไงเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องสื่อด้วยอุปมา
อืม อืม
ครับก็เลยชอบที่ว่าคือชอบเนี่ย มันคงเป็นจริตส่วนตัวนะครับคือผมชอบเรื่องเล่าคือ
อืม
ในพระไตรปิฎกเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าอ่านทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันยังมีส่วนที่เป็นอภิธรรมเนี่ยเราก็ไม่ได้อ่านมากเพราะว่าตรงนั้นมันจะเป็นเรื่องของ เนื้อตำราแล้วแต่ว่าในส่วนที่เป็นพระสูตรเนี่ยผมว่ามันมีสตอรี่มันมี คือกว่าที่พระพุทธเจ้าท่านจะเทศเรื่องนึงเนี่ยมันมีเหตุมาก่อนแล้วมันก็ได้เห็นปฏิภาณของท่านในการที่จะ
อืม
ทั้งปราบวาทะของคนนอกลัทธิหรือว่าสอนคนที่ทิฏฐิแรงกล้าอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าการอ่านตรงนี้มันได้ประโยชน์ไม่ใช่แค่เรื่องธรรมะแต่ว่ามันยังได้ในแง่ของ อื่นๆอีกมากมายเต็มไปหมดเลยครับ
อืมอืม
ขอบคุณครับ
โยมมีเคยอ่านเจอไหมมีเรื่องราวใน เป็นพุทธประวัตินะที่มี พวกหนุ่มสำราญน่ะที่เขาไป ไปเที่ยวผู้หญิงหรือไปอะไรนะแล้วก็ผู้หญิงก็เอาของมีค่าไปเนาะแล้วก็วิ่งหนีอะไรเนี่ยแล้วก็หนุ่มเนี่ยก็ตามหาตามล่าเนาะ แล้วก็จนกระทั่งว่าพบพระพุทธเจ้าเลยถามว่าพระพุทธเจ้าเห็นผู้หญิงวิ่งมาผ่านทางนี้ไหมอะไรเนี่ยโยมมีข้อมูลตรงนี้ไหมอยากให้เล่าจังเลย
ผมไม่คุ้นเนี่ยนะครับหลวงพ่อ
เดี๋ยวใครรู้เรื่องนี้ที่อยู่ในเนี้ยอยากจะให้เล่าเรื่องนี้เพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย บอกคำเดียวแค่นั้นนะเหมือนกับว่าจะไปหาตามหาอะไรให้เหมือนกับว่าให้รู้ตัวเองให้ตามหาตัวเองดีกว่าอะไรเนี่ย แล้วไอ้หนุ่มสำราญเนี่ยมันฉลาดมันแบบมันกึกเลยอะว่าไอ้ทำไมพระพุทธเจ้าพูดอย่างนี้ แล้วก็สุดท้ายก็พระพุทธเจ้าพูดต่อมึงแล้วก็ ลึกซึ้งในคำที่พระพุทธเจ้าให้คำแนะนำอ่ะ จนกระทั่งว่า ก็รู้แต่ตัวเองอย่างเงี้ยเนี่ยมันเหมือนกับที่หลวงพ่อพยายามสกัดไง อย่าไปอื่นเนี่ยอย่าไปรู้เรื่องอื่นนี่รู้ตัวเองตรงเนี้ย เพราะมันพ้นทุกข์มันอยู่ที่ตรงนี้ เดี๋ยวถ้าใครมีความรู้เรื่องนี้นะอยากจะให้มาพูดให้ฟังนะเพราะว่ามันเป็นประโยชน์มาก
มีวันก่อนที่หลวงพ่อพูดเรื่องเนี้ยนะครับผมว่ามันคล้ายๆกันแต่ผมนึกไปถึงเรื่ององคุลีมานั่นเองที่ว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเราหยุดแล้วแต่ว่าองคุลิมาเนี่ยวิ่งอยู่ก็ไม่รู้ว่าวิ่งผมว่าอันนั้นก็ถือว่าใกล้เคียงไหมครับ
ค่ะ เดี๋ยวนี้จะเล่าให้ฟังค่ะ
เอาเลยแม่คนใกล้ตัวเราไม่ถามไปถามคนอื่นดิ
ก็ ค่ะ ค่ะก็เราก็ทราบกันดีนะคะพระพุทธเจ้าในจำพรรษาแรกที่ป่ามฤคทายวันนะคะพอออกพรรษาแล้วพระองค์ก็เดินทางจาริกไปยังกรุงราชคฤห์ค่ะเพราะว่าเคยทรงรับปากกับพระเจ้าพิมพิสารค่ะว่าเมื่อพระองค์ตรัสรู้ธรรมเนี่ยก็จะมาโปรดพระเจ้าพิมพิสาร นะคะ แล้วเมื่อพระองค์ตรัสรู้ธรรมไปแล้วนะคะระหว่างที่พระองค์ประทับอยู่เนี่ยพักอยู่ใต้ต้นไม้ก็มีชายหนุ่มค่ะประมาณ30คนนะคะ หน้าตาเลิกลากเลยนะคะดูมีความกังวลใจนะคะเดินผ่านมา แล้วก็ถามพระพุทธเจ้าค่ะว่าเห็นผู้หญิงคนนึงเดินผ่านมาไหมนะคะ เรื่องของเรื่องก็คือว่ามานพหนุ่มอายุ30คนเนี่ยค่ะชวนกันไปสำเริงสำราญกันนะคะต่างคนก็ต่างชวนผู้หญิงของตนไปสนุกสนานแต่ว่ามีคนนึงเนี่ย ชวนเข้าใจว่าเป็นนางคณิกาไปนะคะแล้วพอคนเหล่านี้เผลอเนี่ยนางคณิกาก็ซึ่งในพระไตรปิฎกเนี่ยใช้คำว่าหญิงแพทย์สยานะคะก็ฉกฉวยเอาทรัพย์สินเนี่ยของสมบัติเป็นสมบัติของชายหนุ่มเหล่านี้ไปด้วย คงจะเป็นพวกแบบแก้วแหวนเงินทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หายตัวไปชายหนุ่มเหล่านี้ก็พอรู้ก็ตกใจนะคะว่าทรัพย์สินตนเองเนี่ยหายไปก็เลยออกตามล่าผู้หญิงคนนี้พอไปเจอพระพุทธเจ้าอะค่ะ คนเหล่านี้ก็ไม่รู้จักนะคะแต่ว่าเห็นเป็นบรรพชิตก็คิดว่าคงจะรู้เบาะแสนะคะหรือว่าเป็นผู้หญิงคนนั้นเดินผ่านมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยไปถามว่า เห็นผู้หญิงคนนั้นผ่านมาหรือไม่นะคะพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ตอบว่าเห็นหรือไม่เห็นนะคะแต่ว่าถามกลับไปค่ะว่า พวกท่านเนี้ยระหว่างการแสวงหาผู้หญิงนะคะกับการแสวงหาตัวเองอะไรจะดีกว่ากันนะคะพอได้ยินแบบนี้ค่ะทั้ง30คนก็ชะงักค่ะ เพราะว่าไม่คาดว่าจะเจอคำถามนี้นะคะแล้วก็อาจจะไม่เคยนึกถึงเรื่องการแสวงหาตัวเองมาก่อน ก็อาจจะเรียกว่าเป็นเรื่องหญ้าปากคอกนะคะแล้วพอพระพุทธเจ้าถามคนเหล่านี้ก็เลยชะงักสนใจฟังนะคะเป็นเรื่องที่น่าคิด พระพุทธเจ้าจึงแสดงธรรมค่ะคนเหล่านั้นก็พิจารณาตามพอพระองค์แสดงธรรมจนจบนะคะคนเหล่านั้นก็เป็นพระโสดาบันบ้างสกิทาคามีบ้างอะไรนะคะมีบ้างนะคะเรียกว่าได้กลับมาค้นหาแสวงหาตัวเองนะคะค้นพบสัจธรรมก็คือพ้นทุกข์เนี่ยค่ะ นะคะก็เป็นเรื่องเล็กๆพุทธประวัตินะคะที่ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสถามนะว่า เหมือนกับเขาเรียกว่าคะเข้าสู่ทุกๆยุคนะคะถามได้หมดเลยอะค่ะไม่ว่าจะอยู่ยุคไหนนะคะถึงแม้ปัจจุบันก็ตามนะคะแทนที่เราจะไปแสวงหาสิ่งอื่นภายนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองกลับมาแสวงหา สิ่งที่มันอยู่ภายในของตนนี้แหละค่ะ <laughs> นะคะประมาณนี้ไหมคะหลวงพ่อค่ะ
ใช่ใช่ใช่ชัดเจนโยมก็เล่าได้ดีแล้วก็
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยหลวงพ่อเองก็เห็นความสำคัญไงว่า บางทีเนี่ยเราเนี่ยรู้เรื่องอื่นหมดเลย แต่ถ้ากลับมารู้ตัวเองที่เรียกว่าหลวงพ่อใช้คำว่ารู้เราอะ ตรงนี้แหละมันพ้นทุกข์ การที่เรารู้เนี่ยมันไม่จบหรอกมันรู้เท่าไหร่ก็ไม่จบมากมายที่ต้องรู้แต่ถ้ารู้เราเนี่ย มันสามารถพ้นทุกข์ได้เพราะเหตุว่าพ้นทุกข์ด้วยปัญญาแต่ว่าต้องมีข้อมูลนะว่ารู้เราเนี่ยมันพ้นทุกข์ได้อย่างไร รู้เราก็คือรู้ทุกข์นั่นแหละเพราะตัวเราทั้งตัวเนี่ยร่างกายจิตใจก็คือทุกข์ใช่ไหม เมื่อรู้เราเนี่ยรู้เนี่ยมันมี ธรรมะเนี่ยมันมีอะไรนะเขาเรียกว่ามีธรรมชาติรู้ ที่รู้ทุกข์ได้นะแล้วทุกข์เมื่อรู้ทุกข์ก็คือไม่ทุกข์เป็นทุกข์ไม่เป็นทุกข์พ้นทุกข์ อันนี้หมายความว่าต้องเป็นปัญญาที่เข้าใจมามากแล้วแหละ หลวงพ่อก็เลยเอามาพูดตรงนี้กันดีกว่าถ้ารู้เราหลวงพ่อก็ขยายความว่าบางทีว่ามันพ้นทุกข์ได้ยังไงอย่างเงี้ยก็คือขยายให้ แต่บางคนถ้าได้ติดตามฟังมาแล้วตลอดเนี่ยพอรู้เราปั๊บเนี่ยมันพ้นเลยในปัจจุบันเลยเพราะว่ามันแจ่มแจ้งในทุกข์ไง ว่าตัวเราคือร่างกายจิตใจนี่แหละคือตัวทุกข์ พอรู้ทุกข์เท่ากับรู้ทุกข์ รู้ทุกข์ก็คือไม่ต้องเป็นทุกข์เพราะว่ามันมีปัญญา เหมือนกับว่ารู้แล้วก็ไม่เอาไม่ถือไม่ยึดแต่ทุกข์นั้นมีอยู่ก็เกิดเกิดดับดับไป มันก็ลัดสั้นนะลัดสั้น แต่ก็อย่างว่าเนาะต้องเรื่องของปัญญาแน่นอนนะไอ้คนบอก อย่างเราคุยกับโยมเทียนนะกล่าวถึงซะหน่อย โยมเทียนวันนี้เราให้เวลากับโยมเทียนมากโยมทุ่มเทเอาโยมเทียนเอาไงก็เอาคุยกันให้แกสบายใจหน่อย
ค่ะ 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 ค่ะใช่ค่ะหนูเห็นหนูเลยจริงๆก็เลยนึกถึงนะคะ คนแก่ที่บ้านเลยค่ะจริงๆก็จริงๆไม่ใช่อะไรจริงๆแกไม่รู้จริงๆค่ะไม่ใช่ว่าอะไร
ใช่
เราก็นะคะแบบเมตตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยกันไม่เป็นไรค่ะมากี่ครั้งเราก็คุยกันได้
ใช่
เวลา คุณเทียนไม่เข้าใจคุณเทียนก็จะตั้ง status เอาไว้นะคะหนูก็บางทีไปเห็นเนี่ยค่ะก็โอ้แสดงว่าเขาไม่เข้าใจจริงๆอะไรแบบเนี้ยค่ะอืม
ใช่
ค่ะ
ไม่เข้าใจก็ยังใฝ่รู้ว่าถือว่าโอเคแหละใช้ได้
ค่ะ ค่ะ
ว่ากันไปนี่ถ้าเกิดเข้าใจนิดเดียวพลิกล็อกก็คือโอ้แค่รู้สึกตัวนี่เนาะหยุดความคิดหยุด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ข้อสงสัยเพราะอันนั้นปรุงแต่งอะสงสัยไปก็ไม่มันก็วนๆอยู่แล้วก็อยู่ด้วยความสงบฟังอย่างเดียวฟังอย่างเดียวโอ้ยตรงนี้แหละมันจะเป็นสมาธิเนาะพอเป็นสมาธิเดี๋ยวปัญญาก็เกิดจากการฟังได้ง่ายเลย
ค่ะ
แต่ทีนี้มันหยุดไม่เป็นเนี่ยเนาะเพราะว่าคนเราอยากรู้แล้วก็สงสัยไปเรื่อย
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็น่ารักอ่ะว่าไปแล้วอ่ะ
อย่างค่ะ ค่ะอย่างวันนี้ตัวอย่างนะคะพอดีเดี๋ยวนี้สอนนักเรียนนะคะแล้วก็นักเรียนก็บอกว่าเนี่ยตอนด้วยความที่หนูสอนดนตรีนะคะนักเรียนก็ดูโน้ตค่ะแต่ว่า มือก็เล่นเหมือนเนี้ยค่ะแต่ว่าสมองค่ะคิดไปเรื่องที่โรงเรียนเรื่องเพื่อนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะหนูก็บอกว่าเนี่ยจริงๆอ่ะเราไม่ต้องไปคิดไกลเรากลับมาคิดที่ใกล้ที่ตัวเรานะคะเหมือนกับเห็นเราเองเนี่ยเขาก็ถามว่าอ้าวคุณครูคะเห็นยังไงเหมือนเราเห็นตัวเราเองในกระจกหรือเปล่าอ่ะเด็กนะคะเขาก็ถามนะคะหนูก็บอกว่าจริงๆอ่ะการที่เราเนี่ย เห็นตัวเองนะคะการรู้จักหรือว่ารู้จักตัวเองมันก็มีมากมายความหมายนะคะแต่ว่าคนเดี๋ยวนี้ชอบส่งจิตออกนอกนะคะแล้วก็ไม่รู้จักตัวเองว่าเป็นใครการรู้จักตัวเองก็เช่นแบบอาจจะแบบบางคนว่าเห็นหน้าตัวเองเห็นเงาตัวเองในกระจกรู้ว่าอันเนี้ยอย่างเนี้ยเป็นการรู้จักตัวเองแบบเบสิกนะคะสามัญซึ่งมนุษย์เนี่ยและสัตว์เนี่ย ไม่กี่ชนิดนะคะที่รู้จักตัวเองแบบนี้ได้เวลาเห็นเงาตัวเองในกระจกอ่ะแล้วรู้ว่าเนี่ยคือเราข้างในอ่ะนะคะจริงๆเรารู้ช้างก็รู้ค่ะแต่ว่า พวกหมาไก่พวกนี้เป็ดเขาไม่รู้เลยนะคะ อ่ะเอากระจกมาวางเนี่ยเขาก็ยังเข้าใจเลยว่านั่นน่ะคืออีกตัวหนึ่งเขาไม่เคยทราบเลยค่ะว่าอันนั้นน่ะก็คือเป็นเงาสะท้อนของตัวเขาเอง นะคะแบบแสดงอย่างเงี้ยแสดงว่ามันไม่รู้จักตัวเองเป็นเบสิกภายนอกแต่รู้จักตัวเองหน่อยก็ยังแบบหยาบๆอยู่นะคะเพราะว่าเด็กๆก็ทำได้นะคะทารกก็ทำได้2 ขวบเห็นตัวเองในกระจกก็รู้ได้ว่าอันเนี้ยเป็นตัวเองรู้จักตัวเองแต่ที่ลึกไปกว่านั้นค่ะคือรู้ว่าเราอ่ะ มีความถนัดตรงไหนนิสัยใจคอยังไงแล้วก็ พัฒนามากกว่านั้นค่ะนะคะก็คือมีคนจำนวนมากก็ไม่รู้ตัวเองด้วยค่ะว่าเอ๊ะตัวเองเรียนหนังสือมานะคะ ยังไม่ทราบเลยค่ะว่าตัวเองถนัดอะไรบางทีจบมานะคะถนัดบางอย่างแต่ไม่ได้เรียนมาก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะจริงๆฉันถนัดอันนี้แต่กลับไปเรียนอีกแบบนึงนะคะอันนี้ก็คืออีกด้านนึงแต่ว่าพอย้อนกลับมาค่ะ เอาที่ใกล้ที่สุดก็คือตนเองเลยเนี่ยค่ะภายในของตนเองเนี่ยค่ะ ก็คือรู้กายรู้ใจรู้ในปัจจุบันขณะ อย่างเช่นเรานั่งอยู่ก็รู้ว่าเรานั่งเนี่ยค่ะถ้าไม่รู้ก็คือลืมนะคะลืมกายลืมใจไปทีนี้ บางทีมันคิดเพราะว่าใจน่ะลอยคิดนู่นคิดนี่นะ มันเหมือนกับเราทำอะไรอยู่บางทีเขียนหนังสืออยู่หรือว่าอ่านหนังสือดูทีวีอยู่บางทีมันแวบไป นะคะแบบปุ๊บนึงลอยไปไหนไม่รู้อย่างนี้เรียกว่าแบบไม่รู้ใจตัวเองนะคะ <laughs> บางทีแบบเอ๊ะวันนี้วันอะไรก็ลืมไปนะคะแต่ในขณะที่เรารู้กายรู้ใจมีสติเนี่ยตลอดเนี่ยค่ะเมื่อกายเคลื่อนไหวเราก็ทราบเมื่อกายนั่งเราก็ทราบเมื่อใจนึกคิดไปก็รู้อย่างเงี้ยคือการรู้จักตัวเองในความหมายเชิงลึกนะคะเพราะไม่ใช่แค่นิสัยใจคอนะคะหรือว่า ในการที่เรารู้จักนิสัยใจคอบางทีใช้ในการสังเกต เป็นปีๆนะคะถึงจะรู้ว่าเอ๊ะคนนี้นิสัยแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนิสัยมันเปลี่ยนแปลงได้แต่ว่าเปลี่ยนแปลงช้านะคะบางคน10ปียังนิสัยเหมือนเดิมเลยที่จริงมันก็เปลี่ยนแต่ว่าเปลี่ยนน้อยนะคะแต่ว่าการรู้กายรู้ใจในขณะเนี่ยแต่ละขณะเนี่ยมันละเอียดกว่านะคะเป็นขณะทีนี้เราอาจจะไม่มีสติรู้ทันในทุกขณะนะคะอาจจะหลงไปบ้างอาจจะเผลอไปบ้างนะคะแต่ว่าถ้าเราหมั่นเจริญสติเนี่ยค่ะ รู้เราจะรู้กายใจเราอย่างเงี้ยเป็นการรู้จักตนเองแบบนึงเวลารู้โกรธเนี่ยเราก็รู้ว่าเราโกรธนะ ซึมเศร้าก็รู้ว่าซึมเศร้าเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะก็เนี่ยค่ะตอนนี้ก็หลวงพ่อก็พยายามชี้กลับมาให้รู้ขณะปัจจุบันทุกคนก็อยู่ในห้องเนี่ยค่ะ
นมัสการหลวงพ่อครับหลวงพ่อครับ อาจจะเป็นคำบาลีนะครับ คือ การที่ คนที่ยัง มองสำคัญว่าตนคือตนนี่ก็คือสักกายทิฏฐิใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ใช่ใช่ ยังเห็นผิดอยู่ยังเห็นไม่ถูก
แล้วเราจะ
ยังละไม่ได้
ทำให้เขาเห็น <laughs> จะทำให้เขาเห็นถูกต้องได้ไงครับหลวงพ่อ
คืออย่างน้อยเราต้องเห็นเป็นก่อนหมายถึงว่าผู้บอกนะผู้ชี้บอกนะต้องเห็นเป็นก่อน
ครับ
แต่ถ้าผู้บอกยังเห็นไม่เป็นเนี่ยแล้วก็มันก็บอกไม่ถูกอ่ะ <laughs> ใช่ไหม
ซึ่งถ้ามันก็น่ากลัวตรงที่เราคิดว่าเราเห็น แต่จริงๆมันก็ต้องเห็น
มันต้องแยกให้ออก
มันต้องเห็นจริงๆ
ต้องแยกให้
ใช่ไหม
ต้องแยกให้ออกว่าความคิดกับการเห็นเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ถ้ายังแยกไม่ออกก็อาจจะคิดเอาเองว่าเห็นแล้วทีนี้มันต้องแยกออกก่อนว่าความคิดเนี่ยไม่ใช่รู้ไม่ใช่คิด ทีนี้เราก็ต้องมาสังเกตว่า มันเหมือนกับพิสูจน์กันอะท้าพิสูจน์กันเพื่อให้เห็นว่ารู้กับคิดไม่เหมือนกันทีนี้วิธีฝึกก็ลองเล่นเล่นดิแกล้งคิดขึ้นมาก่อนนะ
ครับ
เช่นคิดคำว่าพุทโธก็ได้นะสมมติเนาะ หรืออาจจะคิด1 2 3 4คือคิดในใจเนี่ย แล้วก็คอยสังเกตว่า ไอตอนที่หยุดคิดเนี่ยรู้ได้ไหมว่าหยุดแล้ว แล้วก็ถ้ารู้ว่าหยุดโอ้แสดงว่ามีตัวรู้แล้ว หยุดคิดก็รู้แล้วพอมันคิดมันก็ต้องรู้สิเพราะว่าคิดกับหยุดมันเป็นคนละว่าคนอาการกันนะเนาะ
ครับ
แล้วก็พอเป็นอย่างนี้เสร็จก็ทบทวนใหม่เอ้าคิด แล้วก็รู้นี่หว่าคิดแล้วพอหยุด อ๋อหยุดก็รู้นี่จึงรู้จักว่าอ๋อรู้ไม่ใช่หยุดแล้วก็รู้ก็คือไม่ใช่คิดเนี่ยเริ่มมองออกแล้ว มันก็เริ่มต้องเป็นแบบนี้แหละทีนี้สมมติว่า พอพูดถึงเรื่อง สักกายทิฏฐิหรือว่าละสักกายทิฏฐินะมันดูที่ว่ามันคิดหรือเปล่า ถ้าคิดเนี่ยเพราะว่ารู้จักแล้วนี่เนาะว่าคิดคือยังไงก็รู้ว่าอ๋อนี่มันยังคิดอยู่เลยยังไม่เห็นเลยอย่างเงี้ยมันก็จะแยกได้
อืมเหมือนขั้นแรกเราก็ต้องอย่างนี้ก่อนนะหลวงพ่อ
ต้องแยกให้ได้ก่อนต้องแยก
ต้องแยกให้ได้ก่อน
ต้องแยกว่าอะไรรู้อะไรคือคิด แล้วก็ละสักกายทิฏฐิเนี่ยก็ต้องเห็น ก็เรียกว่าไม่ใช่คิดเลยต้องรู้หรือว่าเห็นนี่แหละ คือประจักษ์แจ้งเหมือนดั่งตาเห็นเลยอะว่าไอ้สิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นอีกสิ่งหนึ่ง มันอุปมาได้เลยคำนี้ใช้ได้เลยเหมือนกับเห็นด้วยตา มันทีนี้คนก็มันรู้จักแต่การเห็นทางตาเนาะแต่การเห็นโดยวิธีอื่นเนี่ยไม่เคยรู้จักเลย นึกออกไหม <laughs> เห็นเลย
นึกออกครับหลวงพ่อก็เนี่ยครับผมว่า มันเหมือนขั้นแรกเราต้องแยกความคิดให้ได้ก่อนความคิดความรู้สึกเราต้องแยกให้ได้ก่อนว่า
ทีนี้เหมือนเห็นนะสมมติหลวงพ่อยกตัวอย่างนะสมมติว่า
อันนี้เป็นตัว
เอาเรา ตอนนี้สมมติว่าโยมอยู่ที่บ้านเนาะ เอาถามจริงเรื่องจริงก็ได้ตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ยตอนนี้อยู่บ้านหรืออยู่ที่ทำงานหรืออยู่ที่ไหน
อยู่บ้านแล้วครับอยู่บ้านแล้วครับ
มีคนอื่นไหมในบ้านเนี่ยนอกจากเรา
มีครับมีน้องหมาด้วยครับกำลังเห่าอยู่เนี่ยครับ
เอาที่เป็นคนไม่มีเนาะเที่ยวกับหมาก็ได้ โยมดูสิว่า เขาเรียกว่าหมาเนี่ยจะใช้คำว่าเห็นก็ได้เนาะแต่มันเห็นทางตา
ครับ
แต่ตัวเราเนี่ยสมมติเราปิดตาเนี่ยมันเห็นได้ไหมว่ามีตัว
ปิดตาเรามองไม่ถ้าไม่เห็นไม่เห็นนะครับอาจารย์ท่าน
เอาแล้วรู้ได้ไหมว่ามีตัวอยู่บ้านตรงปิดตาตอนนี้รู้ได้ไหมว่ามีตัว
รู้ได้รู้ได้
อย่างเนี้ยเขาเรียกว่ารู้ไม่แต่ว่าไม่ใช่รู้ด้วยตาเห็น
ไม่เห็น
แต่มันรู้ด้วย
อ่า
จะใช้คำพูดอะไรล่ะคือมันรู้ด้วยใจก็ได้ภาษาสมมตินะ เพราะนั้นใจมันก็มีตา
ครับหลวงพ่อ
ทีนี้ถ้าเราลองแยกเนาะว่าไอ้รู้กับตัวเราเนี่ยมันตัวเดียวกันหรือเปล่าหรือคนละตัวถ้าเราแยกการเห็นหรือว่าการรู้เนี่ย พอรู้เนี่ยว่ามีตัวใช่ไหมตอนนี้ตัวอยู่บ้านเนาะ
หลับตาอยู่รู้เลยครับตอนนี้ถ้าหลับตอนนี้ผมหลับตาอยู่นี่ก็รู้ว่ารู้
ยังรู้แสดงว่า ไอ้ตัวที่ถูกรู้เนี่ยกับรู้เนี่ยมันเป็นสิ่งเดียวกันไหมสมมติลองพิจารณาแยบคายหน่อย
ครับก็เรารู้กับก็ใช่ครับเราต้องรู้ครับเรารู้ครับตอนนี้ว่า เรามี
เรา
ว่าเรา
เมื่อกี้บอกว่าใจรู้ตอนนี้เป็นเรารู้เลยนะ
ไม่เห็น ครับ
เอาสักอย่าง
คือ
เอาสมมติว่าใจรู้นะ
เรา ครับ
ใจรู้ว่ามีตัวคือรูปทรงสันฐานเนี่ยนะ เห็นไหมมันรู้ได้ตรงนี้ก็สามารถที่จะแยกได้เลยว่าใจกับรู้เนี่ยคนใจกับสิ่งถูกรู้เนี่ยคนละตัวกัน
ครับ
พอเข้าใจได้เนาะ
เข้าใจครับผมพ่อเข้าใจ
ทีนี้เมื่อรู้แต่แล้วเนี่ยต่อไปไอ้รู้เนี่ยมันก็ช่างสังเกตคือเห็นว่าไอ้กายเนี่ยมันมีความแปรเปลี่ยนมีความไม่คงที่ และก็มันเป็นคนละตัวกับใจ ที่รู้ แล้วก็พอเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วมันเริ่มแยกออกมาใช่ไหม พอแยกออกมาเสร็จแล้วเนี่ยมันแยกแล้วไม่เป็นหนึ่งแล้วเนี่ยมันเป็นแยกแล้วนี่ ถ้าแยกไม่ได้เนี่ยยังไงก็ละไม่ได้ มัน
ต้องแยกให้ได้ก่อนแยกไม่ได้ก็ละไม่ได้
ต้องแยกให้เป็นก่อนพอแยกเป็นเสร็จแล้วมันก็จะรู้ว่า ไอ้อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นถูกรู้เนี่ยไอ้ตัวนั้นแหละมีความไม่เที่ยงคือเห็นถึงความอย่างน้อยก็เห็นไตรลักษณ์เห็นความไม่เที่ยงถ้าความไม่เที่ยงเนี่ยอาจจะละได้เหมือนกันว่าไม่ใช่เราหรือเห็นความเป็นทุกข์ของมันคือมันทนสภาพเดิมไม่ได้ก็อาจจะละได้หรือว่าเห็นมันเป็นอนัตตาอย่างนี้ก็ละสักกายทิฏฐิได้ในขั้นที่เรียกว่าไม่ เห็นถูกอ่ะเขาเรียกว่ามีสัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูกต้องอ่ะ
ครับ
ต้องแยกก่อนถ้าไม่แยกนี่ไม่เป็นไปไม่ได้เลยต้องแยก
โอ้แต่ว่าชัดนะหลวงพ่อแบบว่าให้มองเอา
ทีนี้วิธีแยก
พอหลับตาเรารู้ไหมเรามีตัวอยู่เนี่ย เรารู้ด้วยไม่ได้รู้ด้วยตาเนี่ยรู้ด้วยความรู้สึกอะทีนี้
ใช่
อันนี้ไม่รู้ว่าคนอื่นทำตามหรือเปล่า
หลวงพ่อเคยบอกโยมบอก หลวงพ่อเคยบอกโยมนะวิธีรู้ตัวเองจริงๆมันมีเยอะแต่นี่เอาทดสอบอย่างนี้ก็ได้ปิดไฟให้หมดนั่งในที่มืดอ่ะ มันเห็นตัวเองได้ไหมล่ะ หลวงพ่อบอก
ไม่ได้ครับมันมืดมองไม่เห็นครับ
มองไม่เห็นแล้วรู้ได้ไงว่าเราอยู่ในที่มืดอ่ะ
เรารู้ตัวครับว่าเรา
รู้กับเห็นนะจริงๆมันใกล้เคียงกันแหละ
ใช่ใช่นี่ตัวอย่างผมว่า
มัน มีตัวอย่างค่ะพี่อำนาจ
หลวงพ่อแบบโลกเนี่ย
<laughs> มีตัวอย่างอย่างเช่นว่าพี่อำนาจเวลา
ได้ครับ
ไปดูหนังโรงหนังนะคะ เวลาเราทานป๊อปคอร์นค่ะเราไม่เคยเอาป๊อปคอร์นใส่จมูกเลยค่ะพี่อำนาจ
ใช่ใช่
สังเกตไหมคะค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะทั้งที่บางทีไฟมันดับอะค่ะ ค่ะแต่นั่นก็คือแค่ภายนอกนะคะแต่ว่าภายในอะคือจริงๆมันรู้โดยที่อย่างเช่นว่าสมมุติว่าเราไฟดับนะคะเราก็รู้อยู่แล้วว่าอันเนี้ยมันไฟดับ แต่ว่าเราก็รู้ว่าเราก็อยู่ตรงนั้นนะคะ
มันมี บางทีหลวงพ่อเนาะก็ศึกษาเรื่องไอ้ตัวรู้นี่แหละหลวงพ่อชอบเอาเหตุการณ์เนี่ยมาพิจารณา
ค่ะ
เช่นนะสมมติว่าเมื่อกี้ที่หลวงพ่อพูดถึงว่า ถ้าเราปิดไฟเนี่ยมันมองเห็นได้ไหม โอเคถ้าเราจะให้ค่าว่าเห็นอะไรบางครั้งอ่ะ ไอ้สิ่งที่เราให้ค่านั้นเนี่ยมันมองไม่เห็นหรอกแต่ถ้าความมืดเนี่ยโคตรชัดเลย
ค่ะ
เห็นสีดำอ่ะชัดมากเลยนะทีนี้ถ้าเป็นอย่างเงี้ยหลวงพ่อก็จะแยกอีกว่าเอ้าสีดำ มันมองเห็นนี่ แต่ถ้าไปเห็นพวกโต๊ะเก้าอี้โอเคเรามองไม่เห็นแต่ถ้าสีดำเนี่ยปิดไฟเนี่ยยิ่งชัด หลวงพ่อก็มองว่าอ๋อไอ้สีดำนี่มันเป็นสิ่งถูกเห็น แล้วก็เข้าใจได้เลยว่ามันต้องมีธรรมชาติหรือว่ามีผู้เห็นขึ้นมา แต่ผู้เห็นเนี่ยไม่ใช่สีดำแน่นอน เพราะมันเป็นคนละสิ่งกัน แล้วก็พอมาเปิดไฟให้สว่างเอ้าพอความสว่างสีดำก็หายไป แล้วก็เกิดเป็นความสว่างหลวงพ่อสมมุติเรียกเป็นสีขาวกันแล้วกันเนาะ สีขาวก็เป็นสิ่งถูกเห็น แต่ผู้เห็นไม่ใช่สีขาว ก็เลยมาเทียบคู่กันว่าไอ้สีดำก็ไม่ใช่ผู้เห็นสีขาวก็ไม่ใช่ผู้เห็นจึงแยกได้เลยว่าไอ้เห็นเนี่ยไอ้ผู้เห็นเนี่ยไม่ใช่สี ไม่มีสี เนี่ยหลวงพ่อมองอย่างเนี้ยแต่มันมีอยู่แต่เรามองไม่เห็นหรอกว่ามันอยู่ที่ไหนยังไงแต่ต้องมี ถ้าไม่มีมันจะเห็นสีได้ยังไงก็เลยเข้าใจขึ้นมาว่าอ๋อไอ้ธรรมชาติรู้เนี่ยธรรมชาติเห็นก็มีอยู่ แล้วก็อันเนี้ยสามารถเข้าใจได้เลยว่าต้องไม่เป็นเราแน่นอนเพราะว่าเราก็เป็นสิ่งถูกเห็น เนี่ยเรานั่งอยู่ก็เป็นสิ่งถูกเห็น แต่ผู้เห็นไม่รู้อยู่ไหนแต่มันก็เห็นเราตรงนี้หัดแยกแบบนี้ก็เลยเข้าใจเรื่อง การเห็นขึ้นมาว่าโอ้ มันมีอยู่แต่ไม่ใช่เราแน่นอนเพราะว่า ถ้าเป็นเราเราต้องแสดงตัวตนได้แต่การเห็นเนี่ยการรู้มันแสดงความการเห็นการรู้ไม่ได้มันมีแต่รู้แต่เห็น ก็เลยว่าอ๋อเห็นไม่ใช่เราเราเป็นสิ่งถูกเห็นหมายถึงว่าไอ้ตัวเราที่พูดได้เนี่ยตอนนี้เป็นสิ่งถูกเห็น
แล้วอะไรมาเห็นเราแล้วครับหลวงพ่อ
ก็นั่นน่ะดิก็เป็นหลวงพ่อก็ตั้งชื่อมันว่าเป็นธรรมชาติก็แล้วกันแต่ไม่ใช่เรา
ค่ะ <laughs>
ง่ายไหม
เป็นธาตุก็ได้ค่ะเป็นธาตุ
แล้วแต่จะเรียกชื่อเลยเนาะ
ค่ะ
เป็นจริง
แล้ววันก่อนหลวงพ่อพูดถึงเรื่อง การเห็นเนี่ยว่าเราไปพักโรงแรมเนาะคนละห้องกันนะ แล้วก็ทำไมรู้อ่ะทำไมเห็นว่าเพื่อนอยู่ห้องโน้นเราอยู่ห้องนี้อ่ะเนี่ยมันก็มีธรรมชาติเห็นเหมือนกันแต่ธรรมชาติอันนั้นน่ะมันไม่ใช่เราแน่นอนเพราะเราเป็นสิ่งถูกเห็นไปแล้วไง เพราะนั้นสำคัญมากที่รู้เราเนี่ยมันจะทำให้เข้าใจเรื่องธรรมชาติที่เห็นเรา เนี่ยหลวงพ่อจึงพูดบ่อยว่าให้รู้เราเสียจะได้รู้จักว่ามันมีธรรมชาติอันหนึ่งที่รู้เราแต่ธรรมชาตินั้นนะไม่ใช่เรา ภาษาแบบนี้งงไหมเนี่ยที่หลวงพ่อพูดแบบนี้
อืม
ผมพอจะเราได้หลวงพ่อเพราะผมตอนนี้ผม ฝึกจากเมื่อก่อนอ่ะคิดก็ไม่รู้ว่าตัวเองคิดนะหลวงพ่อ ยังไม่รู้ว่าตัวเองคิดนะไม่รู้เลยว่าเราจมอยู่กับความคิด แต่ตอนนี้พอฝึกมาได้7 เดือนก็รู้แล้วว่าเรากำลังคิดอยู่ซึ่งมหัศจรรย์สำหรับผมนะ ว่าอ๋อความคิดมันเป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อโอเคแล้วก็ออกจากความคิดไปรู้สึกตัว ผมทำอย่างเงี้ยสลับไปสลับมาแต่ พอมาเจอหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อ บอก ผมนั่งวันนั้นที่ผมฟังหลวงพ่อบอกว่ามี ร่างอีกร่างมันตายไปแล้ว เราจะต้อง หรือเรื่องสังขารเงี้ยผมว่าผมยังไม่ได้นะเนี่ยหรือเนี่ย คุณสวงไงคุณนพรัตน์ก็รู้จักกันมาดีครับ ก็มาสะท้อนในห้องวันนั้นว่าไอ้ตัวเองก็ยังติดอยู่ตรงนี้อยู่อะไรเงี้ย ผมก็นั่นแหละครับหลวงพ่อก็พยายามจนหลวงพ่อให้เมื่อวานให้ผมเมื่อวานหรือวันก่อนให้ผม มองทีวีแล้วก็มองตัวมองทีวีแล้วมองตัวอย่างเงี้ย ผมก็ไปฝึก <laughs> ครับหลวงพ่อ
สาธุค่ะพี่อำนาจค่ะ
ครับ
แล้วเข้าใจอะไรเพิ่มเติมไหมพอทำแบบนั้นแล้วยังไงมั่ง
ก็มันก็เกิดสภาวะก็ นะก็มันระหว่างที่มันมองไปมองมานี่มันก็ มันเกิดสภาวะหลวงพ่อแต่ก็ยังไม่ มาแล้วคุณนรพรัตน์คุณสวงมาแล้วเดี๋ยวลองคุยดู
โอ้พี่อำนาจเรียกผมนี่อัตราขึ้นมารับเลย
เห็นใจตัวเองไหมล่ะเห็นใจตัวเองไหมล่ะ
เห็นไหมเริ่มเห็นแล้วบ้างแล้วแหละ
ผมเสริมพี่อำนาจอย่างนี้นะครับคือ หนังสือเล่มแรกที่ หนังสือหลวงพ่อเทียนเล่มแรกที่ผมอ่านเนี่ยทำให้ผมบวช แต่ว่าผมเสียเวลาไป3 เดือนโดยที่รู้สึกตัวไม่เป็นแต่ว่าไอ้คอร์สที่จริงๆผมไป เป็นศิษย์น้องพี่อำนาจมาเนี่ยอาจารย์ท่านก็เก่งมากที่ทำให้ผมรู้สึกตัวเป็นนะครับเรียนอย่างนี้แล้วก็แต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันคือช่วงหลังๆมันจะรู้สึกมัน หนักๆแล้วเรามันก็มีความรู้สึกว่าคือถ้าใช้คำ หลวงพ่อมันก็คือเหมือนเป็นภาวะที่เรารู้อะครับเรารู้มันต้องแล้วมันต้องทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาแต่พอมาได้ยิน หลวงพ่อพูดว่ามันมีอีกมุมหนึ่งคือต้องรู้เราเนี่ยมันก็ มันเหมือนมันช่วย ทำให้มันสะท้อนกลับมาเห็นว่าเราติดตรงนี้อยู่อะไรเงี้ยครับก็เลย ขออนุญาตติดตามฟังครับ ขอบคุณครับพี่อำนาจ
ครับผม ฝึกมาด้วยกันครับหลวงพ่อฝึกรู้สึกตัว
ทีนี้หลวงพ่อจะพูดเรื่องรู้เรานะเดี๋ยวลองดูนะเรื่องยกตัวอย่างทีวีก็ได้ เอาทีวีมันอยู่ มันอยู่ด้านหน้าเราเนาะเราก็นั่งมองทีวี ทีนี้ถ้าไม่รู้เราเนี่ยเหมือนกับว่า มันมีแต่ทีวีแต่ไม่มีผู้เหมือนกับว่ามันมีแต่ทีวีอ่ะเพราะมันลืมตัวไป แต่พอนึกได้ว่ามีเรานั่งอยู่หน้าทีวีปั๊บเนี่ยตัวเราก็เป็นสิ่งถูกรู้ขึ้นมาทันที โยมพอมองเห็นภาพได้ไหม ไอตอนที่ลืมตัวเนี่ยมันลืมไปเลย ตัวเราจะเป็นอะไรก็มันลืมไปแล้วไงเพราะมันดูแต่ทีวีแต่พอรู้ตัวปั๊บมันจะเข้าใจเลยว่าไอตัวเราเนี่ยเป็นสิ่งถูกรู้ เป็นสิ่งถูกรู้ถูกเห็นน่ะเหมือนกับทีวีเลยทีวีก็เป็นสิ่งถูกรู้ ตัวเราก็เป็นสิ่งถูกรู้ตรงเนี้ยมันก็เลยเข้าใจเรื่องตัวรู้ขึ้นมาว่า อ๋อตัวรู้เนี่ยมันมารู้เรา แล้วก็พอเข้าใจเรื่องตัวรู้เสร็จแล้วเนี่ยมันทำให้แจ่มแจ้งได้แบบเยอะเลยเพราะว่าตัวรู้เนี่ยตั้งแต่เกิดมาไม่เคยรู้จักตัวรู้ เพราะฉะนั้นตัวรู้เนี่ยคือเป็นสิ่งใหม่ที่เพิ่งรู้จัก แล้วมันก็จะเข้าใจด้วยแบบปัญญาเลยว่าไอ้ตัวรู้เนี่ยไม่ใช่เราแน่นอน เพราะว่าเราเพิ่งรู้จักมัน แล้วก็กลายเป็นว่าตัวเราเป็นสิ่งถูกรู้แล้วก็บวกด้วยที่ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าว่าตัวเราทั้งตัวคือขันธ์ห้า แล้วก็ขันธ์ห้าก็คุณลักษณะเป็นยังไงก็คือ มีแล้วหมดไปมีแล้วหายไปใช่ไหม แล้วก็ขันธ์ห้าก็เป็นตัวทุกข์ทนสภาพเดิมไม่ได้ต้องแก่เจ็บตายไป แล้วก็ถ้ามีปัญญามากเข้าใจเลยว่าไอ้ตัวเราคือขันธ์ห้าเป็น เป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเมื่อกี้เป็นอนัตตา แล้วพระพุทธเจ้าสรุปตอนสุดท้ายทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เพราะฉะนั้นสรุปรวบยอดในฉับพลันก็คือว่าเมื่อรู้ตัวเรารู้แล้วก็คือ ไม่หลงยึดถือแค่นี้ก็หลุดพ้นในปัจจุบัน คือรู้แล้วแล้วไม่หลงยึดถือไม่ไปยึดอ่ะได้แต่รู้ว่ามีอยู่ ไม่ยึด มันก็หลุดพ้น อันนี้การหลุดพ้นก็คือต้องระดับปัญญาเนาะจากการสะสมได้ยินได้ฟังแล้วก็เข้าใจแจ่มแจ้งเพราะนั้นทุกครั้งที่รู้ตัว ก็คือได้แค่รู้แต่ก็ไม่ได้ยึดถือมันก็